ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่19พฤษภาคม68ลาวพัฒนาออก564 091ครับเลขล่างก็ออก40เนาะพี่น้องเนาะ ครับออกวันที่เด้อพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่19เนาะครับเนาะออกตัวกลับ นะครับอันที่19เลขออก91นะครับ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากับเขาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปู่เน้นผิดซื่อๆ นะครับเห็นบ่ครับ วันจันทร์ที่19พฤษภาคม2568ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งลูด5กับ4เน้นที่5พี่น้อง ครับแต่ว่าหลัก4ปูก็เน้นอยู่48 47นะพี่น้องเนาะแต่ว่า40เข้าตรงๆได้พี่น้องเด้อ เข้าล่างตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ40นะครับ เอามื้อนี้ก็มานะพี่น้องปูส่งมาให้แล้ว ครับพอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ ครับ วันพุธ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง6 กับ 7นะครับ ครับ6 กับ 7เน้นที่7นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง5 6 7 0 2 4ระวัง9งวดก่อนกับระวัง0มา0อีดีเด้อพี่น้อง <laughs> เลขปู ระวัง9เนาะพี่น้อง ครับเอาเบิ่งปูจับคู่ได้อพี่น้องมัน60 62 64 67นะครับ7 70 72 74 75นะครับ ลักเก้าเข้ามากระจับบ่ได้พี่น้องเด้อ69 79นะครับ วันนี้ส่วนตัวเน้นปูเพิ่นเน้นให้พี่น้อง62 72 74 75นะครับ ครับวันนี้มีเลข3ตัวน้ำนะพี่น้อง เลข3ตัว462 462นะพี่น้อง 472 467นะครับ472ตัวเน้น ครับ กันน้ำเด้อพี่น้องเด้อ82 84ตัวกันพี่น้อง ครับชัดเจนบ่พี่น้องชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ ระวังเก่าแต่ว่าเก่างวดนี้ปูมันบ่จับให้นะพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งได้พี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้ ครับ21พฤษภาคม68ลาวพัฒนาวิ่ง6กับ7เน้นที่7นะพี่น้อง เอาจับคู่60 62 64 67 70 72 74 75ครับเลข3ตัวก็ตามนี่ละพี่น้อง กัน82 84กับตัวด้วยนะ ปู่ศรีสะเกษนะครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ทุกคนโชคๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆกัน ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม